ฟังด่วนจีนยันจุดอ่อนทีมชาติไทยคือโค้ชบอลมาโน่ระบบการเล่นโคตรแย่ ผู้บริหารตาสว่างทีเถอะ ถึงเวลาเปลี่ยนได้แล้ว ส่วนชนาธิปอาการน่าห่วงสุดๆ บอลโลกครั้งนี้หนักเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันอีกหนึ่งคลิป แต่ช่วงแรกแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงเกรเน่ granola with cereal โอวัลติน 20 บาทเท่านั้นอุดหนุนกันได้ คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยบอกเลยนะครับ หลังจากที่เราแพ้จีนคาบ้าน 1-2 ประเดิมคัดบอลโลก เมื่อคืนนี้ผมแทบจะนอนไม่หลับ และผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็นอนไม่หลับ ยังงงอยู่ว่าในช่วงเวลาปี 2 ปีที่ผ่านมา เราทำอะไรกันอยู่ มาโน่โพกิ้งในการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยทำไมระบบและวิธีการเล่น มันไม่มีการพัฒนาอะไรเลย ซ้อมกันหรือเปล่า ได้ scout คู่ต่อสู้กันหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยตั้งคำถาม เหมือนมาโน่จะไม่รู้เลยว่าจุดเด่นของทีมชาติไทยคืออะไร ใช้แต่ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ มีแต่ individual แล้วก็ไม่รู้ข้อมูลคู่ต่อสู้เลย ไม่รู้ว่าจะจีนจะมายังไง ไหนบอก scout แล้วทำไม scout ถึงเป็นแบบนี้ มันเป็นเกมที่ โอ้โห ผมดูแล้ว ผมเซ็ง แล้วเชื่อว่าเมื่อคืนนี้กว่าจะได้นอน ก็ยังครุ่นคิดตื่นมาก็ยังคงเซ็ง มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้มันมีเครื่องหมายคำถามในหัวผมเยอะแยะมากมาย กฤษดากาแมนพูดกันทั้งประเทศ เขาไม่เหมาะกับการยืนเซนเตอร์ คุณก็ให้เขาเล่นเซนเตอร์ สุดท้ายก็โดน บดินทร์ผาลาที่มาโน่ชอบนักชอบหนา บอลเขามีมิติเดียว ใช้ได้ แต่ในเมื่อมันตัน เปลี่ยนให้ไว ไม่ใช่ยื้อจนแบบช่วงท้าย ใครๆก็อ่านออกแท็กติกขึ้นที่ชนาธิปลากโหพี่เจโคตรโหดลากได้ แต่ฟุตบอลไม่มีการเล่นร่วมกัน ฟุตบอลสมัยนี้เล่นคนเดียวไม่ได้แล้ว บอลไปทางฝั่งซ้ายบดินทร์ล็อกล็อกยิงล็อกล็อกจ่าย ไม่ได้มีมิติอื่น มาโน่ไม่ได้ปรับให้พวกเขาเลยอ่ะผมเห็นเลยนะนักเตะมองมาข้างสนามเนี่ยมาโน่ก็เลยแต่ก้มหน้าเลียงขวด เขาไม่รู้ว่าจะมีวิธีการแก้ยังไงอ่ะเพราะอย่างที่บอกฟุตบอลสมัยเนี่ยโค้ชสำคัญ จริงๆนะ แล้วก็มีอีกหลายๆประเด็นสุภโชค ที่เราได้ประตูเนี่ยคือเขาหยับไปยืนปีกซ้ายก่อนเดี๋ยวก็จ่าย แต่นี่จับเขาไปยืนปีกขวาอีกแล้ว โอ้โหสมมติเหมือนตาก็เงียบ คือจับอะไรก็ผิดหมด หรือเชื่อว่านี่คือโค้ชที่ทำทีมชาติไทยมา 2-3 ปีเข้าใจปะ เขาไม่รู้จุดเด่นของนักฟุตบอลไทยเลยอะ เหมือนเขาไม่มีข้อมูลอะไรเลยจริงๆผมดูแล้วมันแบบ รับไม่ได้จริงๆกับเกมเมื่อวานนี้นะทั้งที่นี่คือ line up ชุดที่ดีที่สุด คุณภาพของแต่ละคนเขามีดีอยู่แล้วไม่งั้นญี่ปุ่นไม่งั้นยุโรปไม่เอาไปเล่นหรอกครับแต่สุดท้ายเชฟ ปรุงอะไรก็ไม่รู้ ล่าสุดเนี่ยมี จากเพจเรื่องเล่าบอลจีนของอาจารย์เอี่ยมซึ่งเขาเป็นแฟนบอลแบบชื่นชอบดูฟุตบอลจีน และเขาก็รู้เรื่องราวของฟุตบอลจีนเยอะมากๆอาจารย์เอี่ยมเนี่ยเรื่องเล่าบอลจีนเนี่ย เขาพูดเลยนะครับเขาบอกว่า เพราะทีมงานจีนเนี่ยรู้ดีว่านักเตะชุดนี้ ไม่ได้แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับยุคก่อน จีนเขาเลยลงซ้อมเตรียมทีม ให้ความไม่มีอะไรเนี่ยกลับมาจุดเด่นมีจุดเด่นขึ้นมา ผิดกับทีมชาติไทย มีของดีให้หยิบให้เลือกอย่างมากมาย แต่เสียดายที่คนปรุงอาหารกลับไม่เคยฝึกทำเมนูใหม่ๆ ฝึกลองส่วนผสมใหม่ๆ สุดท้ายพอต้องลงมือทำจริงๆก็ปรุงอาหารจนเสียรสชาติไปหมด อันนี้คือเรื่องจริง มาโน่ไม่มีวิธีการใหม่ๆไม่มีอะไรใหม่ๆมาสอนนักเตะเลยอะ เนี่ยผมถึงบอกว่า อยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ คือจะปล่อยให้เขาทำอ่ะ คือจบสิงคโปร์คือต้องเปลี่ยนเลยอ่ะเพราะโปรแกรมหลังจากนี้มาระดับเอเชียหมดอ่ะเข้าใจป่ะอุ่นเครื่องญี่ปุ่น เอเชียนคัพบอลโลกรอบคัดเลือกอ่ะ มันก็ยังพอมีความหวังใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเล่นทรงเนี้ยอย่าไปหวังครับหวังไม่ได้หรอกโค้ชแก้เกมไม่เป็น แท็กติกก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะด้วย สุดท้ายเดินคู่ต่อสู้จับทางได้หมด จีนยังรู้ เรานักวิเคราะห์เราแฟนบอลเรายังรู้เลยมาโน่จะมาไม้ไหนแล้วจีนเขาจะไม่รู้เหรอแต่มาโน่เนี่ยเหมือนไม่รู้จีนเลยว่าจีนจะมาไม้ไหนใครคือจุดเด่น สุดท้ายเราก็โดนเห็นไหมจีนเขารู้จีนนี่ขนาดคุณภาพเขาไม่ได้ดีเหมือน4 ปีที่แล้วนะ เขายัง มากดไทยถึงบ้านอ่ะ โหมันทำเอาแฟนบอลชาวไทยความศรัทธาพังทลายจริงๆส่วนตัวผมแบบเฟลเซ็งมากจริงๆนะเหลือเชื่อโอ้โห ทำมา 2-3 ปี มันไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือ ผู้บริหารผู้ที่มามีส่วนเกี่ยวข้องนายกสมาคมฟุตบอล ผู้จัดการทีมต้องมาคุยต้องมาประชุมกันแล้วว่า ยังไงกับมาโน่การทำทีมชาติไทยหลังจากนี้ต้องเป็นยังไง ต้องเปลี่ยนอะ อยู่ไม่ได้หรอกครับจริงๆผมพูดเลยมันถึงเวลาแล้วเพราะว่า ก็ดูมันเห็นอะผลงานสนามมันเห็นอะ มันเห็นชัดเจนอะ ทั้งที่ศรัทธาแฟนบอลถึงเราจะไปโดนจอร์เจียอะไรยำมายับแต่เราก็ยังอยากเห็น และยังอยากเชียร์ฟุตบอลไทย แต่สุดท้ายพอมาที่สนามมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหมัน ค่อนข้างเศร้านะ ผมมีคำพูดของพี่จอน พี่จอนเขียนได้โคตรดีอะ พี่จอนนี่เขียนดีมากเลยนี่ผมขอหยิบมาเล่านะช่วงนี้เนี่ยผมจะเอาคอมเมนต์จากที่เขาพี่ๆมาเอามา ช่วยกันพูดเป็นหลายๆกระบอกเสียงสื่อไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องของฟุตบอลไทยทุกคนว่าให้ตาสว่างใส่ใจทีมชาติไทยให้เป็นอันดับหนึ่งได้แล้วคุณไม่ควรทิ้งขว้างอย่างนี้ นี่เลยพี่จอนเขาบอกเลย แฟนบอลไทย เดินทางมาสนามด้วยศรัทธาที่มีต่อทีมชาติไทยอย่างเต็มเปี่ยม เพียงแต่ศรัทธาต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลและผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ แทบไม่เหลือแล้ว ผลงานคือสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังผลงานคือการสร้างความเชื่อมั่นที่ดีที่สุดผลงานคือสิ่งที่ตอบแทนแฟนบอลได้ดีที่สุดเราต้องการฟุตบอลที่ดีเราต้องการฟุตบอลที่เป็นระบบเราต้องการทีมชาติไทยที่มีแบบแผนโครงสร้างชัดเจนเราต้องการคนเก่งเราต้องการคนทำงานเราไม่ต้องการคนที่อยู่เป็นเราไม่ต้องการระบบครอบครัวถ้าทำเท่านี้ยังทำไม่ได้อย่าโปรดได้โปรดอย่าบอกว่ารักฟุตบอลไทยและขอย้ำอีกทีอีกครั้งเสมอ และตลอดไปนี่โอ้พี่จอนเขียนดีมากช็อตนี้ พูดแทนแฟนบอลชาวไทย ทุกคนเลย นอกจากนี้ยังมีเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการ Sport Insight เกี่ยวกับหลังเกมที่ไทยแพ้จีน เดอะตุ๊กบอกว่านี่คือฟุตบอลโลกเรายอมรับความพ่ายแพ้แต่เราจะไม่ยอมรับชะตากรรม ฟุตบอลยังเหลืออีก5นัดทีมชาติไทยสามารถกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ เราต้องสู้กันต่อไปให้ถึงที่สุดและสิ่งสำคัญผู้บริหารต้องเข้าใจฟุตบอลให้มากกว่านี้เพราะนี่คือฟุตบอลโลกก็เรื่องจริงนะครับ รายงานจากพี่บับเบิ้ลเพจยิ่งลักษณ์ลักษณ์สุวรรณบอกว่าเกมนี้ เหลือเชื่อนะครับ นายกสมาคมฟุตบอลไม่ได้ไปดูนี่คือเกมคัดบอลโลกโอ้โห โอ้โห สะเทือนสะท้านของจริง เกิดอะไรขึ้นครับ นี่มันคือฟุตบอลโลกต้องออกมามีเอฟเฟกต์แล้วแบบเนี้ยทั้งฝั่งสมาคมหรือใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ โอ้อย่าปล่อยให้ศรัทธาแฟนบอลพังทลายนะครับเราก็บิ้วเราก็อยากให้กระแสฟุตบอลไทยมันดีแต่พอมันเจออะไรแบบเนี้ยมันก็ท้อครับมันก็ไปต่อลำบากเหมือนกันนะจริงๆโคตรเศร้า ส่วนโค้ชจีนเนี่ยโค้ชจีนก็พูดก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะชนะไทยเนี่ยแต่เราก็ต้องไปทีละก้าวไม่มีอะไรการันตีว่าชนะไทยแล้วจะเข้ารอบเราก็ยังต้องโฟกัสเกมต่อเกมรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวาและผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้เพราะทุกเกมยากหมด จริงโค้ชจีนเนี่ยเก่งเลยยานโควิด เขารู้วิธีแก้มีแท็กติกวิธีการต่างกับมาโน่อย่างสิ้นเชิง จริงๆเนี่ยเขาไม่ประมาทเขารู้ว่าไทยมีจุดเด่นที่ไหน แต่เหมือนมาโน่ไม่รู้จุดเด่นจีน ไม่รู้ทำการบ้านสเกลอะไรกัน จริงๆนะโหเดือดสุดๆ แล้วก็มีคอมเมนต์จากพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับพี่อุ้มเปิดใจโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว เสียใจที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยผิดหวังขอโทษด้วยนะครับและขอบคุณสำหรับการ support ที่เข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยอย่างหนาแน่นเช่นเคยพวกเราจะทำให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมในเกมต่อไป ก็อย่างที่บอกว่าโอกาสมันยังมีแหละแต่ถ้าคุณแพ้จีนคาบ้านเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วจริงๆถ้าโอกาสเข้ารอบคือคุณต้องบุกชนะจีนที่บ้านเขาอะ 2-0 3-0 เนี่ยมันเยอะกว่าที่เราแพ้เขาอะ เข้าใจปะ ต้องยิงแบบเราแพ้เขา 2-1 ต้องชนะจีน 3-1 เลยประมาณนี้แล้วก็ไปเก็บสิงคโปร์ให้ได้ ซึ่ง ถ้าทรงเนี้ย เจอสิงคโปร์ก็ลำบากเดี๋ยวไม่มีพี่เจชนาธิปอีก เหนื่อยอีกส่วนพี่เจชนาธิปเมื่อวานนี้ทุ่มเต็มร้อยทุ่มเต็มที่นักเตะทุ่มเต็มที่หมดแล้วพี่เจพี่อุ้มเช็ค แล้วผมงงกับบุ๊กอะเล่นเจลีกอะ ตัวจริงอุระวะ2นัดติดอะ นั่นมันสำรองไทยลีกอะ สำรองบดินทร์อะ งงปะล่ะ จริงๆบุ๊กออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ได้ สลับกับแบงก์ก็ได้หรือใครก็ได้ อยู่เจลีกบุ๊กยังได้เล่นมากกว่านี้ หรือเชื่อ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่สามารถดึงศักยภาพนักฟุตบอลได้เลยอ่ะจริงๆนะเท่าที่ผมดูนะครับ คิดแล้วก็เศร้าใจจริงๆส่วนอาการบาดเจ็บของพี่เจชนาธิปน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ข้อเท้า อาจจะไม่ทันนะเจอสิงคโปร์แล้วต้องลุ้นว่าจะเจ็บหนักมากน้อยแค่ไหนเพราะร่างกายของพี่เจชนาธิปก็อย่างที่บอกเขาอายุเยอะขึ้นนะแต่เมื่อวานเนี่ย ถ้าไม่มีพี่เจชนาธิปนะ เหนื่อยจริงๆก็ภาวนาให้พี่เจไม่เจ็บหนักมากและกลับมาช่วยทีมชาติไทยให้ได้ในเร็วๆนะครับเพราะพี่เจคือคนสำคัญจริงๆ พี่อุ้มอะไรก็สำคัญหมด แต่โค้ชเราสิ ไม่ได้มีแท็กติกวิธีการอะไรที่ดีเลย อ่ะคลิปนี้มาระบายกันอีกหนึ่งคลิปนะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์รวมไปถึงเกรเน่ Granola with cereal โอวัลติน20 บาทเท่านั้นอุดหนุนกันได้คลิปนี้ประมาณนี้ เข้ามาระบายกันเข้ามาคอมเมนต์ผมเชื่อว่าแรงกระเพื่อมตอนนี้จะส่งไปยังผู้ใหญ่ มันอยู่ไม่ได้กันแล้วนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม ยิ่งเป็นแบบเนี้ยกระแสฟุตบอลไทยจะยิ่งตกต่ำ แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกัน พูดกันให้เยอะที่สุด หวังว่าฟุตบอลไทยจะพัฒนายังไงก็เชียร์อยู่แล้วแต่ก็อยากเห็นให้พัฒนามากขึ้นกว่านี้แล้วกันคลิปนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ